รัดไทยครับด่านแรกรัดป่าและหาดทะเลนะฮะใหญ่โตมากเป็นระยัดนะฮะทั้ง,งหาดทะเล,ะเลแล้วก็หาดปา่ปาป่า ป่าแดดเดียวนะครับป่าดุกแดดเดียวในโซนปลาน้ำจื้อครับปลา,าปลำตื้อความอินปลา อันนี้ปลาดุกที่เขาทำแล้วนะครับปลาช่อนโลละหนึ่งร้อยปลาดุกโลรละสี่สอง๋อเขาทำปลาตัวนี้ทำเยอะมากครับลันนี้เรา ้าสิบห้าสิสี่สิแนะครับอ๋อนล้ดลลสี่สองสี่ิห้าเชั้นนะฮะ่วนาที่ทำแล้วนะฮะปรถ นหารป่านะครับเด่กผมนี่หมูป่านะครับหมูป่าอปลาไหลรับมีปลาซิวไยเชอรี่นะครับนีอะไรมาผม เลือกไปถูกแล้วฮะปลานทำแล้วปลาได้อ่อนประหลดเม็ดฮะปลาจะละเม็ดเฮ้ปลาบึกปลาเบลเลอร์เลยปลาบึกฮะ่าปลาดุกยักษ์ปลากระปง หอยนะหอยลายหอยแครงมนอนางคูกาครที่จะมาซื้อให้ให้เดินดูก่อนนะครับเพราะว่าแต่ละร้านหนึง่งราคาไม่เท่ากันนะ